แหล่งความคิดได้เรียนรู้จากหนังสือของพ่อหลวงนะครับ
ครับ
รัชกาลที่เก้าของเรานั้นได้ให้โอกาสเกษตรกรจนๆอย่างเราเนี่ยได้ปฏิบัติปลูกผักสวนครัวกินก่อนนะครับแล้วก็ปลูกเล็กๆปลูกเล็กๆไปหาใหญ่นะครับ
สวัสดีครับ วันธงชัยนนท์อิน
สวัสดีค่ะ ธนานันท์แย้มทรัพย์ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โคกหนองนาโมเดล ตำบลทับเสด็จ อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะครับ เราอยู่กับคุณพี่สถานมิ่งวิมานนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสถานมิมานครับ
ที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของการมาทำโคกหนองนาโมเดลเกษตร พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับ
ทั้งหมดสิบเก้าไร่นะครับสิบเก้าไร่หนึ่งงานสี่สิบเจ็ดตารางวา
สิบเก้าไร่
แล้วแล้วมีการบริหารจัดการพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ตอนแรกคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ยืนมองซ้ายนะครับทำอะไรมั่งมองขวาทำอะไรมั่ง
เหมือนคำนวณพื้นที่
คำนวณพื้นที่
ว่าเอ๊ะตรงไหนเราจะเอาทำอะไรวางแปลนคล้ายๆเหมือนทำบ้านเราต้องมีแปลน
ใช่วางแผนวาง วางแผนในพื้นที่นะฮะ
ครับ
ก็ตอนแรกเดินคิดอะไรไม่ออกพื้นที่ตรงทางนี้เราทำอะไร
ครับ
น่าจะเป็นเกษตรผสมผสานได้
ครับ
ทางนี้เราทำนา
ครับ
ทำนาเจ็ดแปดไร่เนี่ยก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
แบ่งพื้นที่ตรงนั้นทำสระน้ำ
ครับ
กักเก็บน้ำเป็นแก้มลิงแล้วก็ทำคลองไส้ไก่
อือฮึ
มาตามสวนของเรานะครับ
ครับ
อันดับแรก ยังไม่มีทุนทำ
ครับ
ก็ปลูกพริกปลูกมะเขือก่อนนะครับ
ปลูกพืชผักสวนครัวเนาะ
ครับดินเป็นดินทรายนะฮะเป็นดินทรายแบบไม่มีธาตุอาหารอะไรเท่าไหร่ก็เลยบำรุงด้วยขี้วัวนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็เอามาราดหมักกัน แล้วก็ เอาไปลงแปลงเอ๊ะก็ปลูกได้แฮะ จากต้นสองต้นกลายมาเป็นขยับขึ้นนะขยับขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
พอปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกอะไรมั่งครับ ชนิดอะไรมั่ง
อ่า เริ่มต้นด้วยไผ่ครับ ไผ่ที่ยืนเนี่ยนะครับ
ได้อะไรเพิ่มเติมจากการปลูกไผ่ฮะ
หนึ่งใบเอาไปทำปุ๋ยหมักครับ
ครับ
แล้วก็สองไผ่เนี่ยเราเอาไปใช้ใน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 การแปลงผัก
อ่าทำเป็น
ทำข้าง
ทำโรงเรือน
ทำเป็น
ทำโรงเรือนผัก
ทำโรงเรือนอ่า
นะครับ หลังจากนั้นเราเอามาสับเข้าทั้งถ่านไบโอชานะครับ
อ่า
มาเผา
ประโยชน์สุดท้ายก็คือถ่านไบโอชาเขาอยู่ได้เป็นพันปีฮะอยู่อยู่ตรงนั้นได้เป็นพันปี
อืม อือฮึ
เราไม่ต้องใช้เคมี
ครับ
เราไม่ต้องใช้สารไล่แมลงเราใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ เราไม่ต้องใช้เคมีใดๆ
ครับ
เก็บตรงไหนได้ทานตรงนั้นเลย
คือจุดเริ่มต้นของว่า
ครับจุดเริ่มต้นจากเล็ก
เล็กๆว่าเราทำเกษตรทานเอง
ๆครับ
นอกจากขุดสระ
ครับ
เพื่อเป็นใช้น้ำในการทำเกษตร
ครับผม
ยังเลี้ยงปลาด้วย
ครับ
เลี้ยงปลาเพื่อเป็นอาหารด้วย
เพื่ออาหารครับ
ไม่ต้องซื้ออีก
อาหาร
ไม่ต้องซื้อ
นี่คือแหล่งอาหาร
มีมีมีมา
แหล่งอาหารในสวนเราเลย
ครับผม
ก็ไม่ต้องซื้อ
อยู่อยู่ตรงนี้เองครับ
ครับ อยู่ตรงนี้
ครับ
คือมันอยู่ที่แนวคิดเนาะครูหญิงเนาะว่า
ใช่ค่ะ
เราจะทำอะไรกับพื้นที่แล้วเราได้ประโยชน์อะไรจากตรงไหน
ครับผม
นะครับ เสร็จปุ๊บพอได้ค่าอาหารได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อกับพงกับข้าวแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเสียแล้ว มีต้นทุนอีก
เราจะต้องได้รายได้เพิ่มละ
อืม
มีต้นทุนอีกครับ
พืชต่อไปที่ปลูกนอกจากพืชผักสวนครัวเป็นอะไรครับครับ
ผลไม้นี่ก็ก็คือมะนาวเริ่มต้นด้วยมะนาวสามสิบต้นแล้วก็น้อยนา
น้อยนา
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ชมพู่
ค่ะ
แล้วก็ลำไยส้มโอ มะขามมะมะขามผักใหญ่นะครับก็เราก็มีมีกินมีใช้มีวนเวียนอยู่ตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่แค่ทานนะฮะในครัวเรือนทานไม่หมด
อืม
ต้องออกตลาดนะครับ
ขาย
ต้องคิดออกตลาดขาย
อืมได้
ครับ
ได้เยอะไหมคะ แต่ละรอบในการขายผลผลิต
ก็ประมาณนะ วันหนึ่งก็ก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยบาทต่อวัน
อืมค่ะ
นะ
อันนี้ก็คือได้เพิ่ม
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
แปรรูปผลผลิตจากสวน
ใช่
แปรรูปจาก
จาก
ผลผลิต
จากที่จะเป็นแค่กล้วยธรรมดา
แค่กล้วยตัวนี้ฮะ
อ่า
แล้วก็เรามาเป็นอย่างนี้
แต่ถ้าเรา เราขายแค่เป็นเครือเนี่ยอาจจะสิบยี่สิบใช่ไหมคะ
อ่า
แต่ถ้าเราแปรรูปมันก็จะได้
ใช่ครับ เป็นร้อยครับ
เยอะขึ้น อ่า
<laughs> หลักร้อย แรงบันดาลใจก็คือจากครูครูหญิงใช่ไหมครับครูกศนเอา วิทยากรที่มาสอนฉาบนะฮะแฟนก็ไปเรียนรู้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนี่แรงบันดาลใจจากคุณครูนะครับ